ขี้ดื้อ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มื้อนี้ออยสิพาเอาขี้งัวออกคอกจ้า ขี้งัวเฮาเอาไปใส่ป่าหญ้าเฮาจ้า จะได้หญ้ายาวไวๆ ทันงัวกินจ้า พ่อกับอันนั้นพ่อน้องไอคิวเป็นคนเอาออกจ้า ขี้งัวเปียกเลยจ้ะ วัวเอาออกจากคอกเนาะจ้ะ ขี้วัวเปียก มันเปียก ตัวนี้บ่ได้หมักจ้ะ ตัวนี้เพิ่นย่ำอยู่ในคอกก็เลยสิเอาออกจากคอก หมักอยู่ในคอกเลยบ่พ่อ <laughs> พ่อเพิ่นมาหมักอยู่ในคอกเลยจ้ะนี่ ใส่แรงสองคนจ้า เอาขี้วัวเขาออกจากคอกให้เพิ่นเนาะจ้ะ มันจืดแฮงมื้อนี้ผุนคอกเพิ่น อันนี้คอกเด็กน้อย สองตัวจ้ะ อยู่นำกัน นี่จ้า เอาคาดเด้อจ้ะ จักเลย ใส่กระสอบ แล้วเฮาก็โยนขึ้นรถจ้ะ รถคูโบต้าของเฮาหรือรถไถจ้า นี่ พ่อกับอันพ่อน้องไอคิวจ้ะ เป็นคนเอาออก
หนักแน่น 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 หนักแน่น
ขี้งัวนี่โดนแล้วบ่พ่อ บ่ได้ออก
หนักแน่น หนักแน่น
ขี้งัวเพิ่นยำอยู่ซุมื้อเนาะจ้ะ หมักไปในโตเลย น้ำเยี่ยวน้ำหยังเพิ่นก็อยู่นี่ เอาไปใส่ป่าหญ้า ไปใส่ของก็งามจ้ะ แต่ว่าส่วนมากเอาใส่ของสวนผักเฮา เอาใส่อันแปลงผักเฮานี่ เฮาต้องเอาขี้งัวโตบ่เปียกเด้อจ้ะ ขี้งัวที่ผ่านการหมักแล้วแต่บ่เปียก ตัวมันเป็นผง
ว้าย หนักเลยครับ ได้หลาย
ไป ไป
มื้อนี้เฮามาเอาขี้งัวออกคอกแล้วก็สิมาหว่านปุ๋ยหญ้าจ้า เดี๋ยวสิออยสิพาไปเบิ่งตอนแม่เพิ่นหว่านปุ๋ยหญ้าจ้ะ พ่อเฮา เอาไปใส่หยังก็งามมาจ้ะ มูลสัตว์หรือมูลวัวของเรา ว่าสิพาย่างไปชมป่าหญ้าเฮาจ้ะ อู้ หญ้าน่ะเฮาหญ้างาม หญ้าไหนงามบ่ละตัวนี้ ใกล้สิเต็มรถละจ้า นี่รถคูโบต้าหรือรถไถของเรา
วันนี้วันนี้ จับรวมด้วยกันที่คิดเดียวกัน
นี่จ้ะ รถคูโบต้าหรือรถแต๊กแต๊ก เอิ้นรถแต๊กแต๊ก ฝุ่นเฮาใกล้สิเต็มรถละ เอาไปหลายบ่ได้จ้ะ เอาเต็มแฮงบ่ได้ รถมันหนัก นี่เฮาปล่อยงัวย่างเล่นจ้ะ ย่างแปลง ปล่อยไฟเด้อจ้ะนี่ ตัวนี้แม่เพิ่นออกลูกหันเนาะจ้ะ แม่ใหม่ หรือแม่แดงจ้ะ แดง ผุ่นสาวเก่งของเฮา สาวเก่ง เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งตอนแม่เพิ่นหว่านปุ๋ยออยจะถ่ายจ้า นี่ อีหล่ามาหาแม่บ่ลูก เก่งเอ้ยเก่ง มาให้เกาให้ติล่ะ มาให้เกาให้ ให้แม่เกาให้บ่ลูก มักให้ลูบให้เกาจ้ะเพิ่นนี่ กำลังท้องแล้วจ้ะ นี่เพิ่นกำลังท้อง ท้องได้หลายเดือนแล้วจ้ะ เบิ่ง เบิ่งลูกเบิ่ง กล้องแม่บ่โฟกัส พุ้นจ้ะ ตัวอื่นกำลังเล็มกินหญ้าอยู่ งัวเฮามีหลายรุ่นหลายไซส์จ้ะ ตัวนี้น้องเก่งนี่ประมาณ 3 ปีจ้ะ เก่งนี่ประมาณ 3 ปี 3 ปีกว่าจ้ะ กำลังท้องแรก อันนี้ผู้ใดเนี่ย สาวมีนา น้องมีนา น้องมีนา อายุปีกว่าจ้ะนี่ น้องมีนา อายุปีกว่า ใหญ่เลยเด้อจ้ะ พุ้น อันนี้เอื้อย เอื้อยปีใหม่ เอื้อยปีใหม่อายุ 2 ปีจ้ะ รุ่นเดียวกันนะจ้ะนั่น ตัวนั้นน้องนำโชค นั่นตัวผู้จ้ะ ตัวผู้ก็อายุส่ำกัน อายุส่ำกัน 2 ปีกว่าจ้ะ ตัวนี้น้องวาเลนไทน์จ้า วาเลนไทน์ มื้อนี้เฮาเอาปล่อยแปลงหญ้าจ้ะ ให้เพิ่นเล็มกิน ให้เพิ่นย่างออกกำลังกาย เอานำก้นแม่เฮ็ดหยังล่ะลูก น้องวาเลนไทน์ ตัวนี้น้องเจ้าขุน ตัวผู้อายุส่ำกันนะจ๊ะ แม่กกแม่เค้าก็มีประมาณจักโต นั่นน้องสิงหาจ้ะ อยู่ใกล้แม่เพิ่น แม่เพิ่นสาวเฉิม หรือแม่แดงน้อยจ้า ตัวสีดำนั่น แม่กกแม่ใหญ่เลยจ้ะ ใหญ่กว่าหมู่ แม่ค่ำจ้ะ ชื่อค่ำ ลูกสี่ลูกห้าจ้ะ กำลังท้องอีก นี่งัวเฮา น้องเจ้าขุน งัวเฮาอายุ 2 ปี อายุ 2 ปีมีอยู่สี่โตจ้ะ พู้นเพิ่นพากันย่างฮวนกัน นี่น้องสายฝน ได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วจ้ะ 3 เดือน ขี้ดื้อนอน ขึ้นอันรางอาหารจ้ะ นอนเซย พุ้นแม่เพิ่น มายืนใกล้แม่เพิ่น สายฝน อยู่ <laughs> ขี้ดื้อ อันนั้นก็กวางจ้ะ แม่สาวตัวอ่อนนั่น แม่ลูกหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นคาตะล้มว่าหั่น กำลังแข็งแรง กำลังอ้วนจ้ะ กำลังสมบูรณ์ น้องกวาง แม่ลูกหนึ่งจ้ะนี่ อันนี้ป่าหญ้าเฮาจ้ะนี่ อันนี้เสือกไฟเฮาเด้อจ้ะนี่ เสือกไฟเฮา เอาปล่อยไฟเด้อจ้ะนี่ บ่ให้เพิ่นออกมากินหญ้าจ้า นี่ก็เป็นหญ้าในเฮาจ้ะ หญ้าในกำลังงามๆ เลย กำลังเขียวจ้ะพวกนี้ พอสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆ นี่จ้ะ หญ้าในของเฮา แปลงหญ้าในของเฮาจ้ะ แม่นเบิดเด้อจ้ะ เขียวๆ นั่น <laughs> แม่ตัวสีดำเพิ่นซนแน่ๆ จ้ะ เข้าใกล้เพิ่นบ่ได้ ต้องออกห่างๆ นี่ซุมเด็กน้อยของเฮา ซุมเด็กน้อยจ้ะ อิหยังลูก โอ้ สาวเก่ง อยู่ไฮ่นี่มี 12 โตจ้ะ ปล่อยหลง มีทั้งหมด 12 ตัว อยู่ไฮ่เฮา อยู่บ้านมีหกโต นี่จ้ะ ป่าหญ้ากำลังเขียวๆ เลยจ้า ปลูกไว้เพิ่นกินเนาะจ้ะ ปล่อย ก็มีหม่องปล่อยหม่องปลูกหาหญ้าเฮา คนละหม่องกัน
เปียกเปียก
พากันได้ย่างออกกำลังกาย กินหญ้า
ครึ่งต่อครึ่งเนี่ย
รถคูโบต้า รถแต๊กแต๊ก รถแต๊กแต๊กตั้งแต่โดนๆ แล้วเด้อจ้ะนี่
มันบ่มีแต่แนวนั้น เขาลอยเอา
พุ่นจ้ะแม่เฮา แม่อ้อยกำลังใส่ปุ๋ยหญ้านะจ๊ะ ข้าวปั้น นี่ตัวเฝ้าประจำเถียง น้องข้าวปั้นกับป๊อปคอร์นอีกตัวหนึ่ง มือมา เป็นหยังคือปะกิ้ว หญ้าเฮากำลังงามเลยจ้ะ ตัดไปแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เอาปุ๋ยมาหว่านให้เพิ่นใหม่ ให้เพิ่นยาวใหม่จ้า แม่สวัสดีค่ะแน่
สวัสดีค่ะ มือบ่ว่างพี่น้อง ปุ๋ย หว่านปุ๋ยก่อนจ้า หว่านปุ๋ยพี่น้องเอ้ย บ่หว่านก็บ่ขึ้น เพราะว่าใส่ขี้งัวบ่ทั่ว ใส่ทั้งฝุ่นก็ยังทั้งที่ ใส่ปุ๋ยนำจ้า ปุ๋ยนำ ใส่ขี้งัวนำ หม่องใดใส่ขี้งัวก็บ่ได้ใส่ขี้ปุ๋ย หม่องใดบ่ได้ใส่ขี้งัวก็ใส่ปุ๋ย แต่บ่ทันงัวพี่น้อง งัวเฮาหลายโตหลายก็เปลืองหญ้า อันบ่เลี้ยงหลายก็บ่คุ้มค่าเลี้ยง คุ้มค่าเสียเวลา โดนๆ ได้ออกมาคอกงัวเทื่อนึงพี่น้อง
โดนๆ ได้มาถ่ายบรรยากาศคอกงัวให้เบิ่งจ้า มีแต่ป่าเลยจ้ะ
ป่ายาง
ป่ายาง อันนี้ก็เป็นไฮ่นะจ๊ะ ท้องฟ้ามื้อนี้สดใสอยู่จ้า ฟ้าบ่ครึ้มมื้อนี้
ใส่ปุ๋ยอยากให้ตกอยู่พี่น้อง ตกให้บ่มื้อนี้ ใส่ปุ๋ยแล้ว
อันนี้เป็นหญ้า หญ้าหยังก่อแม่
จิมมี่
หญ้าจิมมี่
จิมมี่พี่น้อง จิมมี่
นี่จ้ะ หญ้าจิมมี่นะจ๊ะ หญ้าเฮาก็ อ้อยก็เคยถ่ายไปแล้วนะจ๊ะ เทื่อหนึ่ง หญ้าเฮาก็มีอยู่ประมาณสามสี่ชนิดจ้ะ ที่ปลูก
ใส่ปุ๋ยยูเรีย จะขึ้น เสียงรถพ่อใหญ่อยู่
<laughs> ข้าวปั้นอย่าขุดดิน เอาไปหั่นนั่น นี่จ้ะ ปุ๋ยของเฮา เอาหลายไปพี่น้อง หนัก แม่เพิ่นเอาบ่หลายจ้ะ <laughs> มันหนัก มันเต็มคุ มันหนัก เอาแม่จบคลิปแน่
จบแล้ว
รถอะไรเด้
พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า
เอาหยุดก่อน
ฝากเป็นกำลังใจให้ยายนำเด้อจ้า
คือมืด เออ ทางนี้จ้ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อ่ะ แม่คือยี้หน้ายี้ตา
มันแดดเนาะพี่น้อง
บ่แดด มันเอา <laughs> ขี้วัวเปียกนี่จะเต็มรถเลย รถแต๊กๆ หนึ่งจ้า หรือรถอันนั้นเนาะจ้ะ รถอีแตนเนาะจ้ะ อ้อยก็เอิ้น แต่ว่าบ้านอ้อยเอิ้นรถแต๊กๆ จ้า นี่จ้ะ ได้รถเต็มๆ เลยจ้ะ นี่ รถคูโบต้าหรือรถแต๊กๆ เนาะจ้ะ ขี้วัวก็เป็นขี้วัวเปียกของเฮาจ้ะ เอาออกจากคอกจ้า นี่ เต็มรถเลย